พามาสรุปงานเปิดตัว iPhone 16 นะครับว่ามีอะไรว้าวกันบ้าง
ขอเริ่มกันที่ iPhone 16 แล้วก็ สิบหก Plus ก่อนเลยนะครับ ที่ว้าวแรกคือมีปุ่ม Camera Control อยู่ด้านข้าง กดปุ๊บก็คือเข้ากล้องปั๊บ เราสามารถใช้นิ้วเพื่อเลื่อนควบคุมการซูมได้ หน้าจอ iPhone 16 อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ส่วน iPhone 16 Plus นะครับจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ตัวเรือนจะเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ มีให้เลือกกันถึง ห้า สี แต่ว่าสีจะไม่มีพาเทลอีกต่อไป เอางี้ชมพูคือกีใช้ชิป เอ สิบแปด รองรับ Apple Intelligence แต่ว่าเหมือนจะยังใช้ในไทยไม่ได้อะหน่อย กล้องหลังดีไซน์ใหม่นะครับ ปรับให้เป็นแนวตั้ง ความชัด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Action เหมือนกับ iPhone สิบห้า Pro ความจุจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับทั้ง สอง รุ่นเลย ส่วนราคาแต่ละรุ่นก็ตามนี้เลย ไปกันต่อนะครับกับ iPhone 16 Pro แล้วก็ สิบหก Pro Max มีให้เลือกกันถึง สี่ สีเลยนะครับ สีใหม่สวยมาก หน้าจอรุ่น Pro นะครับจะอยู่ที่ หกจุดสาม ส่วนรุ่น Pro Max จะอยู่ที่ หกจุดเก้า คือใหญ่ที่สุดเท่าที่ iPhone เคยทำมา วัสดุไทเทเนียมนะครับใช้ชิป เอ สิบแปด Pro แล้วก็มีปุ่ม Camera Control เหมือนกันนะครับ กล้องหลังจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate แล้วเราก็สามารถปรับ frame rate หลังถ่ายวิดีโอได้อีกด้วย มีโหมดเสียงที่เราสามารถปรับเสียงพูดคุยจากวิดีโอได้ รองรับ Apple Intelligence แต่ก็ตามเดิมใช้ที่ไทยยังไม่ได้ ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็ใช้ได้นานขึ้นแบบก้าวกระโดด ความจุเริ่มต้นก็ตามนี้เลย ส่วนรุ่น Pro นะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท Pro Max เริ่มต้นที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย และในงานเปิดตัวนะครับเขายังมี Apple Watch Series สิบ แล้วก็ AirPods สี่ ด้วย บอกเลยว่าน่าสนใจมาก เริ่มวางจำหน่าย ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับทุกคน แต่ถ้าใครอยากสั่งจองล่วงหน้าก็รอวันที่ สิบสาม นี้ได้เลย